ละ เอ่อต่อไปเป็นการสาธิตการเล่นสองมือบนหรือว่าการเล่นลูกเซตนะฮะ โดยให้เล่นกับอุปกรณ์ฝึกทักษะวอลเลย์บอลแบบต่อเนื่องนะฮะ ครับนักเรียนพร้อมครับเริ่มครับ นะ เมื่อผู้เล่นนะครับเล่นสองมือบนนะฮะ ก็จะมีการเซตลูกขึ้นไปส่วนอุปกรณ์นั้นนะฮะก็จะดีดกลับมานะให้นักเรียนได้เล่นสามารถเล่นได้ต่อเนื่องครับเล่นคนเดียวหรือเล่นหลายๆคนหมุนเวียนกัน นะฮะทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกัน เอ่อ เต็มที่นะฮะเล่นได้เรื่อยๆยามว่างนะฮะ สำหรับคนที่ต้องการความชำนาญแล้วเนี่ย ก็จะสามารถใช้อุปกรณ์ ชุดนี้นะนำมาฝึกเล่นกันได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ ครับอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยเป็นการใช้ อุปกรณ์ที่ ใช้จากเศษวัสดุนะฮะนำมาประกอบกัน จึงทำให้ต้นทุนมันราคาต่ำนะฮะ ครับนักเรียนสามารถเล่นได้อย่างต่อเนื่องครับเล่นได้ตลอด เพราะฉะนั้นทักษะนักเรียนก็จะค่อยๆปรับนะส่วนคุณครูก็จะช่วยแนะนำในส่วนที่บกพร่องนะนี่คือทักษะสองมือบนนะครับ สองมือบน
พอ